เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ ซดฮ้อนๆ
ฮ้อนจริง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะพู้น นาข้าวก็มีแต่หญ้า หลังจากที่บ่ได้มาหลายมื้อ มัวเฮ็ดแต่คลิปหลาย ไฮ่มันก็มีแต่หญ้าคือกัน ก็เลยได้แบ่งหน้าที่กันกับพ่อบ้าน พ่อบ้านก็ตัดข้าว ส่วนจิ๋มก็มาถางหญ้าป่ามันออกก่อน ก่อนที่จะฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันค่อยจะฉีดง่าย หญ้าที่ถางอยู่นี่คือหญ้าปากควาย ต้องได้เอาพร้าถากๆ ออกก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ฮากเพิ่นหลายหลาย คันดึงเอาเลยนี่ หัวสักกระเทียมแท้พี่น้อง กว่ามันจะขึ้นเนาะ ต้องเอาพร้าถากแบบนี้ ฉีดบ่ค่อยตายจ้ะพี่น้องจ๋า จักสิหายาหยังมาฉีด เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มสิเมื่อยๆ ได้ บาดก็สิขึ้นไปกินข้าวเที่ยงกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเถียงกันเลยจ้า หลังจากที่ขึ้นมาจากไฮ่จากนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิมาเป็นคนดังได้บาด ไฟก็ดังยากยาก ลมลมกว่าสิดังติด เบิ่งติล่ะพี่น้อง แบกฟืนมาตั้งแต่ป่ายางพู้นเด้นี่ แบกมาตั้งไกล ดังไปดังมาก็ทรงคือสิติดอยู่บาดนี้ ก็เลยปาถิ่มไว้ไปเก็บผัก เก็บผักนี่คือผักชูรสจ้ะพี่น้องจ๋า งามงาม มีแต่ยอดอวบๆ เก็บผักแล้วหันหลังกลับมาบาดนี้ ไฟลุกบึ้มๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ติดอยู่บาดนี้ ติดอยู่ บ่แม่นสิบ่ติดเนาะ ก็เลยได้เอาน้ำใส่หม้อมาค้างจ้ะพี่น้องจ๋า ในคุนั่นก็สิเป็นผักที่เฮาล้างแล้ว น้ำเดือดแล้วเฮาก็ถิ่มผักลงไปเลยจ้ะ เมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นต้มมาม่านี่ล่ะ นี่ตอกไข่ลงใส่พร้อมเพื่อความเข้มข้นและความแซ่บเนาะจ้ะ มาม่าก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ มาม่าสามห่อสามรสจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ
มาเด้อบัดพี่น้อง มากินข้าว ข้าวเที่ยงนำกัน มาไฮ่มานา มาเฮ็ดเวียกเด้อจ้ะมื้อนี้ ต้มมาม่า ง่ายๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ต้มมาม่ากินเที่ยง ใส่ผักหลายๆ ใส่ผักชูรส มาม่าสามรส ซื้อมาสามแบบ อ่ะ ซิมมันก่อน ฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นั่งกินแบบนี้ล่ะ มันจั่งแซ่บ แซ่บเลย
แซ่บแล้ว
ซิมเบิ่งเถอะ กินเลย เดี๋ยวเพิ่มอัน
เอาพริกใส่
เพิ่มพริกเผาเนาะ ซิมเบิ่งติล่ะ ซิมเบิ่งก่อน แซ่บหรือยัง พริกเผา พริกผัด พริกเผาหรือว่าพริกผัดจ้ะนี่
ใส่กัน
นี่ใส่ไปหลายๆเลยจ้ะนี่ ผัดเองจ้ะพี่น้องจ้ะ กระเทียมเจียว เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียว เทียมเจียวซื้อมาห่อละ10 บาท นี่ใส่ลงไปหลายๆเลย จะได้หอมๆ มาบาด สีสันเริ่มมาแล้ว หอม หอมขนาดเลยบาด หอมกระเทียมเจียว พู้นนะ สีสัน สีสันน้ำ เป็นตาแซ่บแฮงบาด ซดฮ้อนๆแบบนี้เลย มาบาดมากิน มาสองคนจ้ะพี่น้องจ้ะ กับพ่อบ้านนี่ล่ะ ลูกเต้าบ่ได้มานำ เอาไว้เฮือน โอ้ย ควันหวยหวยเลยจ้ะนี่ เบิ่งติล่ะ กินกับผักหลายๆ ผักชูรส นี่ ไข่ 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 เอาน้ำนำ มาเด้อจ้า บาดมากินนำกัน ข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ ซดฮ้อนๆ
ฮ้อนจริง
หวานแฮง ผักชูรส
สดน้ำ
สดเลย สดในหั่นล่ะ ไข่ อุ้ย ฮ้อน <laughs> ไข่ฮ้อน
โอ้ย ไข่ยังฮ้อนๆเลย
กินแบบฮ้อนๆเลย
นี่ข้าวเจ้า
ส่วงแฮง มาเด้อ มาเด้อ ซดฮ้อนๆ นำกันเด้อ ฮ้อนๆ จากหม้อจากเตาเลย โอ้ย ลวกลิ้น ฮ้อนบ่
ผักก็ฮ้อน
แซ่บ นี่ควันห่วยๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อ เส้นล้วนๆ เลย <laughs> คือเส้นหลายแท้บัดนี้ นี่ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยนี่ ฮ้อนๆ แซ่บทั้งแซ่บทั้งส่วง หอมกระเทียมเจียว อ่อนๆ หวานๆ เลยตอนนี้ ผักชูรส
ยอดอวบ
ๆ ยอดอวบ ยอดหวาน เปรี้ยวๆ นัวๆ มันๆ หลายรส มาม่าสามรสจ้ะ ใส่หลายๆ รสมันจั่งแซ่บ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง มากินกับพี่น้องส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตกินต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย